บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับอ้าววันนี้ เรามาซ่อมโทรทัศน์ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นโทรทัศน์จอแบน ยี่ห้อ ชาร์ป นะ รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่น ดูรุ่นเสียรุ่นรุ่นมีรุ่นหรือเปล่าโทรทัศน์ยี่ห้อนี้มีรุ่นหรือเปล่า นี่นะ รุ่น แอล ซี ขีด สามสิบสอง แอล อี สองหกศูนย์ เอ็ม นะขนาดสามสิบสองนิ้วนะขนาดสามสิบสองนิ้วอาการเจ้าของบอกว่าเปิดไม่ติดนะเปิดไม่ติดแต่มีไฟโชว์นะเขาบอกมีไฟโชว์ โอเคนะเดี๋ยวเราลองทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าจะเป็นอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะเอาเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะเอาเสียบปลั๊ก เอาเสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วเปิดสวิตช์แล้ว นะมีไฟโชว์นะมีไฟโชว์ แต่เปิดไม่ติด อ่าอ่านี่นี่เจอแล้วนะเจอแล้ว อ่านะไฟแดงกระพริบนะ นะ ไฟแดงกระพริบนะ ไฟแดงกระพริบแต่จอมืดนะ คงติดโปรเทคนะนะติดโปรเทคนะอันนี้ติดโปรเทคนะ โอเคนะเดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบกันสินะว่าอาการแบบนี้เกิดจากอะไรนะ โอเคนะเดี๋ยวถอดปลั๊กปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะอย่าประมาทเชียวนะ <laughs> ไฟมองไม่เห็นนะอย่าเล่นกับไฟนะอันตรายอันตรายนะ โอเคนะ เอาละนะก่อนอื่นนะก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราก็จะคว่ำ คว่ำโทรทัศน์ลงนะ เอาทางจอคว่ำลงนะเพื่อที่เราจะได้ขัน ฝาหลังนะฝาครอบหลังทีวีเปิดฝาหลังทีวีออกนะแล้วก็จะคว่ำโทรทัศน์ลงนะแต่ก่อนคว่ำนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะเอาผ้ารองซะหน่อยนะ กันจอเขาถลอกกันจอเขาแตกนะเดี๋ยวช่างทวีปจะปูผ้าก่อนนะ โอเคนะ ช่างทวีปก็ได้คว่ำโทรทัศน์ลงแล้วนะ คว่ำโทรทัศน์ลงแล้ว ต่อไปนะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราก็จะขันขาตั้งออกก่อนนะ อันนี้เป็นขาตั้งนะ ขาตั้งจอนะ ขาตั้งจอมันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวเห็นไหม เดี๋ยวเราขันน็อตออกสี่ตัวก่อนนะ เอาละนะ ขันน็อตออกสี่ตัวแล้วนะ ขันน็อตออกสี่ตัวแล้ว แล้วก็ดึงขามาเลยนะ อืม ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว ขาตั้ง เอาละนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝาครอบนี่ออกนะ ฝาครอบด้านหลังทีวีนะ โทรทัศน์นะ เดี๋ยวเราจะเปิดออกนะวิธีเปิดนะ มันก็จะมีน็อต โอ้โห น็อตเยอะมากเลยนะ เอาละนะ ช่างทวีปก็ขันน็อตออกหมดแล้วนะ ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะ สิบห้า ตัวรวม รวมกับน็อตยึด ขาตั้งด้วย สี่ ตัวก็เป็น สิบเก้า ตัวนะ สิบห้า บวก สี่ นะ เป็น สิบเก้า ตัวนะ ทั้งหมดนะ ก็ขันออกหมดแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะยึดยกฝาครอบนี่ขึ้นมาเลยนะ ยกฝาครอบมาเลย อ๋อ เดี๋ยวก่อน นะ เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออกก่อนนะ อึ๊บ อืม นะ นี่เป็นสายนะ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะ เอาออกก่อน โอเคนะ อันนี้เป็นสาย เอ ซี นะ อันนี้เป็นสาย เอ ซี นะ เดี๋ยวเราก็จะถอดออก ถอด ถอดซ็อกเก็ตออกก่อนนะ อันนี้เป็นสาย สายไฟ เอ ซี นะ เข้าโทรทัศน์ อ้าว ดึงออกมาแล้วนะ ดึงออกมาแล้วนะ เพื่อสะดวกในการเปิดฝาครอบนะ นะ เราจะได้เปิดฝาครอบได้สะดวกสะดวกนะ เอาละ เราก็เปิดฝาครอบขึ้นมานะ เปิดฝาครอบขึ้นมา โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่นี่ช่างทวีปลืมอีกสองตัวนี่ น็อตยึดฝาครอบนี่ ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ เห็นไหมนะ นี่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 นะ มันซ่อนอยู่ตรงนี้ ช่างทวีปมองไม่เห็นนะ
Oh no!
เนี่ย เนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงนี้ ช่างทวีปมองไม่เห็นนะ ดึงไม่ออกนะ ดึงไม่ออก มันติดน็อตสองตัวนี้ นี่นี่นะ เดี๋ยวถอดน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะ นะ เมื่อกี้เป็นสิบเก้านะ สิบเก้าบวกอีกสองตัวก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะ ทั้งหมดก็ยี่สิบเอ็ดตัวนะ ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะ เอาละนะ คงหมดแล้วนะ น็อตคงหมดแล้ว หมดแล้ว โอเคนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฝาครอบด้านหลังโทรทัศน์นี้ออกนะ วิธีเอาออกนะ มันจะเอาออกยากนะ เราต้องใช้ เครื่องมือพิเศษ <laughs> นะเนี่ยนะแบนๆนะเป็นเหล็กนะเหล็กแบนๆปลายบางๆหน่อยนะ งัดนะเข้าไปงัดงัดค่อยๆนะอย่างงัดแรงนะเนี่ยนะ เนี่ยเอาเข้าไปงัดนะค่อยๆงัดนะเข้าไปแล้วงัดนะงัดเพื่อที่เอาฝาออกนะไม่งั้นดึงไม่ออกนะเนี่ยดึงไม่ออกนะมันมีเขี้ยวล็อกอยู่นะมันมีเขี้ยวล็อกอยู่ นะมีเขี้ยวล็อกอยู่เดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ นะช่างทวีปมีเหล็กบางๆเล็กๆเนี่ยนะแต่แข็งนะ เอาเข้าไปแล้วงัดงัดงัดนะค่อยๆงัดนะถึงจะออกนะ อืมเอาละออกแล้วนะ นะออกแล้วนะออกแล้วออกแล้วแล้วก็ยกขึ้นมานะ ออกแล้วออกแล้วนะ เวลางัดต้องค่อยๆงัดนะค่อยๆเอาเหล็กสอดเข้าไปนะงั้นเดี๋ยวจอแตกนะสอดเข้าไปนิดหน่อยนะโอเคนะเราก็เปิดฝาครอบด้านหลังโทรทัศน์ออกมาแล้วนะอันนี้บอร์ด power supply นะ อันนี้บอร์ด power supply power supply อันนี้เป็นส่วนควบคุมการทำงานของ โทรทัศน์ทั้งหมดนะอันนี้เมนบอร์ดนะ อันนี้เป็นซ็อกเก็ตนะเป็นซ็อกเก็ตนะที่สายไฟนะไฟไปเลี้ยง หลอด แอล อี ดี นะอันนี้เป็นสายไฟที่เข้าหลอด แอล อี ดี นะนี่นะขาวกับเทานะ ขาวกับเทามานี่มานี่นะเข้าซ็อกเก็ตอันนี้นะ นะ ผ่านไดโอดตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะเช็คตัวนี้นะโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาวัดไดโอดตัวนี้กันนะว่าไดโอดตัวนี้ยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะหรือว่ามันช็อตไปแล้วนะ วิธีวัดนะเดี๋ยวเราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งนะ นะตั้งมิเตอร์ไปที่คูณหนึ่งนะแล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มคร่อมไปเลยนะ ดูซินะ มิเตอร์ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะเอาสลับสายนะ สลับสายขึ้นไหมเอามิเตอร์ขึ้นนะ มิเตอร์ขึ้นนะมิเตอร์ขึ้นขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างถือว่าดีนะไดโอดตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะ ไม่เสียนะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะ ต่อไป โอเคต่อไปนะต่อไปเดี๋ยวเราจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะว่าจะมีไฟมาเลี้ยงหลอด แอล อี ดี หรือเปล่านะไฟมันจะผ่านคอยเนี่ยนะผ่าน L นะ ผ่าน L อันนี้มาเข้าไดโอดตัวนี้นะแล้วออกมาเลี้ยง แอล อี ดี นะ โดยมี C ตัวนี้เป็นตัวกรองกระแสนะฟิลเตอร์นะ C ตัวนี้ทำหน้าที่ฟิลเตอร์นะ โอเคเดี๋ยว C ตัวนี้ค่าเท่าไหร่นะ C ตัวนี้ค่าเท่าไหร่ดูเซดูเซ C ตัวนี้ค่าเท่าไหร่นะยี่สิบสองไมโครร้อยโวลต์นะ ยี่สิบสองไมโครร้อยโวลต์นะนะเป็นตัวฟิลเตอร์ไฟนะที่จะไปเข้าเลี้ยงหลอด แอล อี ดี นะก็แสดงว่าหลอด แอล อี ดี นี่ใช้ไฟไม่ถึงร้อยโวลต์นะใช้ไฟไม่ถึงร้อยโวลต์โอเคเดี๋ยวเราจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าจะมี ไฟมาเลี้ยงหลอด แอล อี ดี ไหมนะนะเดี๋ยวเราจะใช้มิเตอร์เข็มนะตั้งไปที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ ดี ซี นะนี่นะสองร้อยห้าสิบโวลต์นะ ตั้งไปที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ ดี ซี นะใช้สายสีดำนะ สายสีดำมิเตอร์เนี่ยนะจิ้มไปที่กาวนะที่เป็นโลหะนะนี่นะจิ้มไปที่โครงเหล็กเนี่ยนะจิ้มไปที่โครงเหล็กนะ แล้วก็ส่วนปลายเข็มสีแดงนี่แล้วก็มาจิ้มตรงขาไดโอดนะด้านนี้นะจิ้มที่ขาไดโอดแล้วเรามาดูเทมีไฟมาเลี้ยงหลอด แอล อี ดี ไหมนะจิ้มค้างไว้นะเสียบปลั๊กนะเปิดสวิตช์เอาช่างวิเปิดสวิตช์แล้วนะดูดูมิเข็มมิเตอร์นะขึ้นเท่าไหร่นะ เปิดสวิตช์ อ้าว นะเข็มมิเตอร์ขึ้นประมาณสี่สิบโวลต์นะส่ง นะส่งไฟไปเลี้ยง แอล อี ดี นะ มาฟิลเตอร์ที่ C ตัวนี้นะ C ตัวนี้ก็ร้อยโวลต์นะฟิลเตอร์ที่ C ตัวนี้ C ตัวนี้มีไฟไหม นะ อ้าวมีไฟนะดูเท ก็สี่สิบโวลต์เห็นไหมนะ มาฟิลเตอร์ที่ C ตัวนี้ เข้า เข้าสายหลอด แอล อี ดี นะสีเทาอันนี้นะ สีขาวนะสีขาวอันนี้นะเดี๋ยวจิ้มที่มีไฟมาที่หลอด แอล อี ดี ไหมนะ เดี๋ยวช่างทวีปจะจิ้มไปตรงเนี้ยนะจิ้มไปที่รูนี้แหละนะจิ้มไปเทมีไฟไหมนะ เอาไฟมานะมันก็สี่สิบนะ ไฟมันมาเลี้ยงหลอดแล้วแต่ว่าหลอดไม่ติดนะมันมีแค่สี่สิบโวลต์เองนะมันติดโปรเทคนะแต่ว่าให้รู้ว่ามีไฟมาแล้วนะมีไฟมาแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาเช็คหลอด แอล อี ดี กันนะ เอาละนะ ต่อไปนะ อันนี้เป็นน็อตยึด หน้าปัดแสดงสถานะนะว่าไฟเข้าทีวีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะขันน็อตออกตัวหนึ่งนะนะขันน็อตออกก่อนนะ เอาละนะ น็อตออกมานะตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะถอดซ็อกเก็ตตรงแผงแสดงสถานะ แอล อี ดี เนี่ยนะถอดซ็อกเก็ตออก อืมนะถอดออกก่อนนะถอดออกก่อนแล้วก็ลำโพงนะ อันนี้ซ็อกเก็ตลำโพงนะถอดออกก่อน อืมออกแล้วนะออกแล้ว นะยกขึ้นมาเลยนะยกขึ้นมาเลยนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ยกขึ้นมาเลยนะ นี่เป็นเข็มขัดรัดนะเข็มขัดรัด เอาออกก่อนนะเอาออกก่อน เอาละนะลำโพงออกมาแล้วนะลำโพงออกมาแล้ว โอเคต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะถอดสายแพรทีคอนนี่ออกนะ ถอดสายแพรนะถอดสายแพรออกจากแผงทีคอนนี้นะวิธีถอดนะเนี่ยมันจะมี สปริงล็อกอยู่นี่ซ้ายขวานี่นะ มีสปริงล็อกอยู่นะเราก็ใช้มือนะใช้มือบีบนะบีบเข้านะเนี่ยบีบอย่างนี้นะบีบเข้ามานะบีบแล้วก็ค่อยๆขยับดึงออกนะบีบนะแล้วก็ค่อยๆขยับดึงออก ออกแล้วนะออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วนะออกแล้ว โอเคต่อไปนะ อันนี้เป็น cable tie นะ cable tie ล็อกล็อกแผงไว้นะ บีบเข้าไปแล้วดึงออกมาเนี่ยออกมาเนี่ยเห็นไหม นะปลายมันจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม ปลายจะเป็นแบบนี้นะนี่นะเราก็บีบเข้าไปนะบีบเข้าไปแล้วดึงขึ้นมานะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยนะ เนี่ยข้างนี้เหมือนกันนะ cable tie นะเราบีบเข้าไปนะเนี่ยนะบีบเข้าไปบีบเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมานะบีบเข้าไปนะบีบบีบเข้าไปแล้วดึงขึ้นมาออกมาแล้วเห็นไหม นะ ค่อยๆระวังนะสายแพมจะขาดนี่นะ โอเค ต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะถอดขอบจอออกนะเนี่ยอันนี้เป็นขอบจอนะ ขอบจอ เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะถอดนะเดี๋ยวเราจะถอดขอบจอสีดำๆนี้ออกนะ
เอาละนะ ถ้าอยากดูต่อก็ต้อง เปิดตอนสองดูเอา
กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ